ฮัลโหลสวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมอีกแล้วนะครับ กับคาร์ลอสคนเดิมนะครับ วันนี้ก็ เปลี่ยนแปลงไปนิดนึงนะครับ วันนี้ก็จะมาทำโปรเจกต์ใหม่นั่นก็คือเป็นโปรเจกต์ยามว่างทำอะไรดีนะครับ ก็นะ ยามว่างก็หนีออกจากประตูเนี่ยครับ <laughs> มันคนละแบบกันเฟ้ยโอเคนะครับ วันนี้ก็จะมาEP แรกเนาะกับยามว่างทำอะไรดีนะครับก็จะมาสอนวิธีการ ทำสัตว์เลี้ยงนะครับ การหาสัตว์เลี้ยงที่ฮิวแรงที่สุดนะครับ นั่นก็คือ โลอานั่นเองนะครับ โอเค แล้วเดี๋ยวเราจะพาไปดูว่าวิธีการทำโลอามันจะเป็นยังไงนะครับ ไปดูกันเลยครับ หลายคนอาจจะถามว่าโลอาเป็นยังไงหรอ นั่นสิโลอาเป็นยังไง นะครับ เดี๋ยวไปดูกันเลย ในที่สุดก็มาถึงที่โลอาอยู่แล้วครับ นี่แหละครับโลอา โอเค โลอาก็ตัวที่ไอเอ็กซีดตีอยู่นั่นแหละครับ นี่ครับตัวนี้ครับ ตีง่ายๆครับ ตีเข้า11,000ครับ ก็ตัวนี้แหละครับ แต่หลายๆคนอาจจะถามว่าพี่ทำยังไงถึงมันจะได้มานะครับ ก็โอเคเราเข้าไปในเกาะกันเลย นะครับ รอแป๊บหนึ่งนะครับ ก็ วิธีการทำของวิธีการเอา โลอานะไม่ยากเลยเนาะมันไม่ยากอย่างที่คิดนะครับ มันก็ <laughs> นะ โอเคมาที่เกาะแล้วนะครับ หลายๆคนอาจจะเห็นเกาะผมได้กากมาก โอเคนะครับ ก็เกาะนี้นะครับ ก็วิธีการล่อโลอานะครับเอ้ยโลอาถูกแล้วนะครับ <laughs> วิธีการล่อโลอาก็คือต้องมีเขาเรียกว่ามันอ่านว่า white flower นะครับ คือดอกไม้สีขาวนั่นเอง นะครับ ต้องการ5อันนะครับ5อัน นั่นแหละครับ เพราะว่าดอกไม้สีขาวเนี่ย มันจะให้พลังธาตุแสงนะครับ2อย่างละ2 2 2นะครับ เพราะว่ามันต้องการ10อันนะครับ หรือบางคนผมไปอ่านในคอมเมนต์ของคนอื่นมานะครับ บางคนมันบอกว่ามีอันเดียวก็ drop ได้นะครับ แล้วแต่นะครับ ผมก็เอาแค่3อันก็พอแล้วนะครับ ก็ drop ไปเรื่อยๆนะครับ ก็ โลอานะครับ อาหารของมันน่าจะเป็นเจลาตินมั้งนะ ถูกหรือเปล่าหรือว่ากูพูดผิดนะ โอเค ก็ drop ไม่ได้ยากนะครับ ก็ถ้าใคร ได้มันมานะครับ ก็ให้อาหารเจลาตินมันมั้งนะ แล้วก็ อัพ status ยังไงนะครับ เอ้ยไม่ใช่ มันมีให้ฝึกอะไร เขาเรียกว่าฝึกอะไรวะ นั่นแหละครับ ให้ฝึกเป็นอัพสมาธิอ่ะ แต่ผมไม่มีสัตว์เลี้ยงสักตัวเลย นะ ถ้าอย่าไปล้อเล่นกับมันนะ มันฮิวได้แบบว่าแรงมาก ผมไปอันนี้มา ฮิว 2,000 อ่ะ เป็นไง แม่งฮิวโคตรแรงอ่ะ โอเค ก็ไปนั่ง drop กันเพลินๆนะครับ ไม่เชิง drop ครับ ตีไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันก็จะมาเข้าเกาะเราเองนะครับ โอเค แต่ผมตีไปนานอยู่แล้ว ไปนะตีนานอยู่แล้วครับ ก็ยังไม่ขึ้นเลย โอเค ก็ นะสำหรับ EP นี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับให้ เพื่อเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆให้กับ คาร์ลอสด้วยนะครับสำหรับ EP นี้นะครับ ยามว่างทำอะไรดีก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ